สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ ผู้ชายคนนี้พลังไม่ใช่ทิพยุทธ์แน่นอน เป็นยังไงล่ะพลังของข้า แต่มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ อึก จงจำเอาไว้ว่าในเขตหลักไม่มีใครที่มาขัดคำสั่งของข้ากงลู่หยุนได้ แล้วถ้าเกิดใครไม่ยอมฟังคำสั่งของข้า คนคนนั้นมันก็จะต้องลงไปนอนกองเหมือนกับหมาตัวหนึ่งข้าขยับไม่ได้ พี่กงพอเถอะ ข้ายกเลิกพันธมิตรก็ได้ น้องสาว มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ ข้าอยากจะให้เขาพูดมากกว่า อยากให้ข้าพูดอย่างนั้นเหรอ ทุย หนอย ตายซะเถอะแก ออกไปซะ เจ้าฝึกฝนการบ่มเพาะมานานหลายปี และตอนนี้เจ้าคิดว่าจะฆ่าเด็กใหม่อย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของสำนัก และข้าก็มีสิทธิ์ที่จะควบคุมศิษย์ทุกคน เขาใช้คำพูดหยาบคายกับข้า และข้าก็กำลังจะลงโทษมัน ข้าผิดอะไร ศิษย์อันดับหนึ่งควรแล้วหรอที่จะทำแบบนี้ ชายชราคนนั้นขว้างกงลู่หยุนเพียงแค่มือเดียวเอง เขาเป็นใครกันแน่นะ ทำไมข้าไม่เคยเห็นชายชราคนนี้มาก่อนเลย นี่เจ้ากล้าที่จะทำลายข้าที่เป็นอัจฉริยะของสำนักอย่างนั้นเหรอ ข้าทนเห็นเจ้าที่กำลังจะฆ่าต้นกล้าที่ดีของสำนักไม่ได้เลยต้องทำแบบนี้ ต้นกล้าที่ดีอย่างนั้นเหรอ นั่นมันเป็นเพราะว่าเจ้าได้ฝึกฝนเป็นเวลานานกว่าเขา เจ้าเทียบกับเขาไม่ได้หรอก นี่เจ้าจะบอกว่าข้าฝึกฝนการบ่มเพาะนานกว่าเขาแล้วข้ารังแกเขาอย่างนั้นเหรอ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ งั้นข้าจะให้เวลามัน10 ปี ถ้าเกิดมันไม่ชนะข้า ข้าจะให้เจ้ากับมันมาคุกเข่าขอโทษข้า10 ปีอย่างนั้นเหรอ 10 ปีมันนานไป1 ปี ภายใน1 ปีข้าจะฆ่าเจ้าซะ แล้วเจ้ากล้าสู้กับข้าด้วยการเดิมพันด้วยชีวิตไหมล่ะ ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่กล้ามากกว่า ข้าเนี่ยนะที่จะไม่กล้า เมื่อถึงตอนนั้นแล้วเจ้าอย่ามาหาว่าข้ารังแกเจ้าล่ะ หลังจากนี้1 ปีข้าขอแค่3กระบวนท่าเท่านั้น วันนี้สุนัขของข้าได้กำหนดชีวิตและความตายไว้ที่นี่ หลังจากนี้1 ปีเราจะมาสู้กันที่นี่ หากมันสามารถป้องกันกระบวนท่าของข้ากงลู่หยุนได้ใน3กระบวนท่า ข้าจะยอมฆ่าตัวตายโดยไม่บ่นสักคำเลย เอาละถ้าอย่างนั้นก็จงรักษาตัวให้ดีๆ อย่าด่วนตายก่อนที่จะครบ1 ปีล่ะ เจ้าแน่ใจหรือเปล่าที่จะชนะกงลู่หยุนภายใน1 ปีน่ะ ผู้อาวุโส เอาจริงๆ ข้ามั่นใจเพียงแค่10 ส่วนเอง หา10 ส่วนเองอย่างนั้นเหรอ เอาเถอะยังไงเจ้าก็จะต้องพยายามด้วยตัวเอง ตารางพรสวรรค์ออกมาแล้วไปดูซะ ใครมีคำถามไหม อันดับที่12 ฉู่เฟิงพรสวรรค์ไม่สามารถระบุได้ พรสวรรค์ที่ไม่สามารถระบุได้มันคืออะไรกัน ฉู่เฟิงนั้นไม่สามารถแสดงพรสวรรค์ได้จึงไม่สามารถระบุได้ ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็ชัดเจนแล้ว เขาไม่มีพรสวรรค์ยังไงล่ะ สำนักเราไม่เคยมีคนแบบนี้มาก่อนเลย นั่นมันก็ขยะดีๆนั่นเองแหละนะ เฮ้อ ฉู่เฟิง ข้าขอโทษด้วยนะที่ไม่สามารถช่วยเจ้าได้น่ะ ฉันจะโทษเธอได้ยังไงกันเล่า คนอย่างกงลู่หยุนนั้น เธอไม่ควรจะไปหาเรื่องด้วยซ้ำ แล้ว1 ปีต่อจากนี้ล่ะ เขาทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ เจ้าจะชนะเขาได้ยังไง กงลู่หยุนนั้นอยู่ในระดับกาบยุทธแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ฉันยังไม่อยากจะให้เธอตายนะ ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็นห่วงข้า แต่ข้าถอยไม่ได้แล้ว ถึงเจ้าจะฆ่าเขาได้ แต่ตระกูลของเขาจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ เจ้าหนีไปอยู่ที่ตระกูลของข้าเถอะนะ ตระกูลของข้าสามารถปกป้องเจ้าได้นะ มันก็ดีนะ แต่ข้าขอไม่เปลี่ยนแซ่จะได้ไหม แต่ขอเข้าไปในฐานะของลูกเขยตระกูลซูน่ะ นี่มันกี่โมงแล้ว เจ้ายังจะมาพูดเล่นอีก ซูเหมย ข้ารู้ว่าเจ้าดีกับข้า แต่ข้าฉู่เฟิงไม่เคยกลัวใคร ข้ากล้าท้าเขาไปแล้วในวันนี้ ข้าจะต้องรักษาคำพูดของข้าด้วย ฉู่เฟิง ข้าฉู่เฟิงไม่เคยกลัวความตาย ใครที่มันรังแกข้า ข้าจะทำให้มันต้องชดใช้ ข้าอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่ามันจะไม่มีใครมากดขี่ข้าฉู่เฟิงคนนี้ได้